ได้นะอันนั้นก็ไม่เอาความหมายนั้นเอาว่าปุ่มเหงือกคือศัพท์เนี่ยมันแปลได้ถามว่า เกิดฐานเสียงก็เกิดที่ศีรษะ ก็น่าจะมีนะมีอะไร งูบางตัวมันพ่นเสียงออกมาปล่อยเสียงออกมาหรืออาจจะไปคิดแบบนั้นนะบางทีมันคิดเห็นศัพท์แล้วเนี่ยบางทีมันสงสัยแต่ไม่เอานะก็คือปุ่มเหงือกก็คือฐานเสียงออกมาจากข้างในทั้งหมดนะไม่ที่อยู่นอกสุดฐานเสียงคืออะไร ริมฝีปาก นั่นคืออยู่นอกที่สุดนอกนั้นก็อยู่ข้างในทั้งหมดฐานเสียงและโดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลึกลงไปที่นาภีของเราต่ำสุดคืออะไร อุระอกเสียงที่เกิดจากอกคือหอหีบฮะ ฮะ ของเราต่ำสุดที่อกแต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สะดือเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยมันจะต่างกันนะฮะความก้องของเสียงกังวานของเสียงนะก็คืออยู่ภายในร่างกายของเราอันนี้เสียงนี่เสียงเป็นอันนี้เป็นจิตตชะหรืออุตุชะ
จิตตชะ
ต้องจิตตชะ นะเสียงที่เราเปล่งออกมาเนี่ยเป็นจิตตชะถ้าเสียงไม่ตั้งใจนะอุตุชะ อันนี้เราตั้งใจนะ เราตั้งใจเป็นจิตตชะจิตตชะเนี่ยเกิดจากจิตนะจิตตชะเกิดจากจิต ต่อไปจำแนกอักษร41ตัวโดยฐานทั้ง6อสระอาสระอาแล้วก็กะวะกะขะคะงะแล้วก็หะเกิดที่กันถฐานหลอดลำคอเราอาจจะสงสัยเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าหอหีบเนี่ยเกิดที่อกแต่ตอนนี้มาเกิดที่ลำคอด้วยคือหอหีบเนี่ยออกมาจากอกไปเน้นที่ลำคอแล้วมาสุดฐานที่จมูก หอหีบตัวเดียวนะหะ จากอกมาที่ลำคอมาสุดที่จมูกคือหอหีบเนี่ยก็ออกเสียงไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะนะหรือง่ายๆว่ามีปัญหาไหม ถ้าถามเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะ นะคือออกเสียงกันชัดนะ นะ ก็บอกจากอกแล้วมาที่ลำคอแล้วไปที่นาสิก เขาออกตัวนี้หมดแรงนะเพราะฉะนั้นออกนี่ออกหักยากเพราะมาจากอกขึ้นไปที่ลำคอแล้วสุดเสียงที่นาสิกฮะฮะนะจะออกเสียงยากนิดนึงนะต่อไปอ่านพร้อมกันอาอา เดี๋ยวอ่านข้อก่อนจำแนกอักษร41แค่นี้ก่อนดี จะชา เอาแค่นี้ก่อนนาสิกด้วยแต่ยอยักษ์เนี่ยลำคออย่างเดียวนาสิกไม่มีเพราะฉะนั้นต่างกันถ้ายอยักษ์ก็อ่านว่ายะถ้ายอหญิงอ่านว่าเนี้ยจากลำคอไปนาสิกเนี้ย เนี้ย ออกเสียงหนักนิดนึงต่อไปอ่านต่อ ตา นะเอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหงือกบนตาทะดะดะนะระละนะต่อไปต่อเต่า ตา ฟัน อุเนี่ยคือริมฝีปากอุต้องทำปากกลมๆอยู่แล้วถ้าปากไม่กลมอุไม่ออกนะอุ อู ปะ พาพะบะมะอันนี้ริมฝีปากอยู่แล้วนะรู้นะถ้าไม่ออกริมฝีปากมันออกไม่ได้นะที่ คอเอ มาจากเอ นะจากลำคอมาแล้วก็ไปสุดที่เพดานเอ นะเอ ไม่ใช่เลยนะ คนละอย่างนี้เอ มาจากลำคอแล้วไปที่เพดานนะต่อไปโอ เกิดที่
และโอฏฐาน คอและริมฝีปาก
โอทะริมฝีปากโอทะนี่ถ้าเขียนบาลีต่อปะตักขอฐานถ้าเขียนสันสกฤตอ่ะ โอทะสอบฤษี
เกิดที่ทันตะและโอฏฐาน ฟันและริมฝีปาก อังเกิดที่นาสิกาฐานโพรงจมูก งะ ยะ นะ นะ มะ เกิดที่สักกะและนาสิกาฐาน ฐานเดิมและโพรงจมูก
คำว่าสกะเนี่ยแปลว่าของนี้เกิดที่ฐานเดิมด้วยเกิดที่นาสิกด้วยเพราะฉะนั้นเน้นเสียงนะงะนะงะนี่ออกมาจากอะไรลำคอแล้วมาสุดที่ริมฝีสุดที่ปุ่ม สุดที่เหงือกนาสิกสุดที่นาสิกจมูก ญะญะก็คือมาจากอะไร ญะฐานที่สองญะมาจากตาลุเพดานญะแล้วก็มาสุดที่นาสิก ญะนะแล้วนะนอนเนนมาจากปุ่มเหงือกแล้วมาสุดที่นาสิกคือจมูกนะนอนหนูมาจากฟันแล้วมาสุดที่นาสิกนะนะแล้วมะมอมามาจากฐานอะไร ริมฝีปากแล้วก็ไปเกิดที่นาสิกมะมะนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่มะธรรมดานะธรรมะธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีแค่ริมฝีปากแต่นี่มะ มะนะมะ มะ นะถ้าใครไปฟังเทศ ตอนชูชกอะอุเม นะ อุเมอุเมนะตอนชูชกตวาดนะอุเมนะก็คือต้องการเห็นอะไรตอนนั้นนะมาจากริมฝีปากแล้วก็ขึ้นนาสิก จะออกเสียงริมฝีปากนาสิกคือมะตัวนั้นก็จะออกเสียงชัดๆนะออกเสียงชัดๆอันนี้เราก็ทราบว่ามะนะเกิดจากริมฝีปากแล้วก็นาสิกเวลาออกเสียง เพราะฉะนั้นอย่างอังก็เช่นเดียวกันอังนี่ออกมาจากโพรงจมูกอย่างเดียวอัง อัง กดเสียงแล้วปิดอัง ในลักษณะนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอักษรถ้าเกิดฐานเดียวเรียกว่าเอกชะถ้าเกิดจากสองฐานเรียกว่าทวิชะนะมีแค่สองฐานนะสองฐานเอกชะทวิชะ นะ อันนั้นก็ฐานเสียงนะฐานเสียงอันนี้
รอเรือ รอจุฬา แล้วก็ลอลิง มันต่างกัน
ฐานไม่เหมือนกันถ้ารอลิงทันตฐานเอาลิ้นไปแตะที่ฟัน รอเรือรอจุฬาเอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหงือก แต่เราที่ออกเสียงระรอเรือนี่เราออกตามเสียงแขกจริงๆรอจุฬากับรอเรือเนี่ยฐานเสียงเดียวกันแต่ว่าความพิเศษนะความพิเศษระหว่างรอเรือกับรอลิงในคัมภีร์ปทานุสิทธิบอกว่าละลานะมะวิเศโสละลอลิงกับละรอจุฬาไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันในความหมาย แต่ในฐานเสียงต่างกัน นะบางทีเขียนลอลิงรอจุฬานะเขียนปาลิรอจุฬาปาลิลอลิงถามว่าต่างกันไหมไม่ต่างกันในความหมายแต่ต่างกันในฐานเสียง นะในความหมายนี่ไม่ต่างกันแต่ฐานเสียงต่างกัน ถ้าบาลีจริงๆนี่ก็ไม่ก็เอาลิ้นไปแตะที่ ปุ่มเหงือกก็พอ
อาจารย์คะอย่างมุตฐานกับทันตฐานเนี่ยลิ้นมันอย่างทันตะนี่ลิ้นมันยาวมากกว่า
ใช่ ก็ทันตะลิ้นแตะไปที่ฟันเลยถ้าลิ้นไม่ถึงก็ใช้ลมไปกระทบที่ฟัน มุ